สวัสดีครับ ผมนายธีคโชติวงศ์ไล ปวช3/9เลขที่15ครับ
สวัสดีครับ ผมนายดนุพัฒน์จำปางาม ปวช 3/9เลขที่11ครับ วันนี้จะมาเสนอโครงการเครื่องแจ้งเตือนฝนตกผ่าน Line ครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ ปัจจุบันนี้เราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าฝนจะตกตอนไหนนะครับ แล้วก็ไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าฝนจะตกเมื่อไหร่พวกผมจึงสร้างเครื่องแจ้งเตือนฝนตกผ่าน Line นี้ขึ้นมาครับ เพราะเนื่องจากทุกคนล้วนมีโทรศัพท์และมีอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชัน Line ได้อย่างง่ายดายนะครับ และสามารถรับการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน Line ได้อย่างสะดวกนะครับ ต่อมาเป็นอุปกรณ์การทำชิ้นงานนะครับ
ที่ใช้มีดังนี้ครับ 1. เซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำฝนครับ 2. เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศครับ 3. หลอด LED ใช้แสดงสถานะการทำงานของเครื่องนะครับ 4. buzzer ใช้ส่งเสียงแจ้งเตือนครับ อุปกรณ์ภายในกล่องมีดังนี้ครับ 5. บอร์ด Arduino Uno ครับ ใช้ควบคุมไฟกระพริบแล้วก็ buzzer ครับ 6. บอร์ด ESP 8266 ครับ ใช้รับเซ็นเซอร์แล้วก็แจ้งเตือนผ่าน Line ครับ 7. แหล่งจ่ายที่ใช้เป็นถ่าน 2A ขนาด 1.5 โวลต์จำนวน 6 ก้อนต่ออนุกรมกันครับ
หลักการทำงานนะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิและความชื้นในอากาศนะครับ เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นได้มากกว่า 70% ขึ้นไปนะครับ ก็จะส่งสัญญาณไปยังตัวบอร์ด ESP 8266 นะครับ เพื่อทำการแจ้งเตือนผ่าน Line ว่าฝนใกล้จะตกแล้ว ต่อมานะครับ เมื่อมีฝนตกลงมานะครับ มีน้ำฝนลงมาโดนที่เซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำฝนนะครับ ก็ทำการส่งสัญญาณไปหาบอร์ด ESP 8266 นะครับ เพื่อแจ้งเตือนผ่าน Line นะครับ ว่าฝนตกแล้ว
วิธีการทดสอบการใช้งานนะครับ 1. ให้ทำการเปิด hotspot ของมือถือนะครับ ที่ทำการเชื่อมต่อ ESP 8266 ครับ เมื่อทำการเปิดแล้วนะครับ จากนั้นเปิดสวิตช์ที่แปลงถ่านครับ จากนั้นไฟ LED ก็จะทำงานครับ พร้อมกับแจ้งเตือนผ่าน Line ว่า เครื่องเตือนฝนตกพร้อมทำงานแล้วครับ จากนั้นผมจะมาเริ่มการทดสอบความชื้นในอากาศนะครับ ครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นได้ประมาณ 70% ถึงแจ้งเตือนมานะครับ นี่ครับ มันก็จะแจ้งเตือนมาว่าฝนใกล้ตกแล้วครับ ต่อมาผมจะทดสอบเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำฝนนะครับ
ลองสถานการณ์ว่าฝนตกนะครับ ผมจะใช้ขวดน้ำเจาะรูแทนจำลองการฝนตกนะครับ เมื่อฝนตกนะครับ LED ก็จะติดพร้อมกับ buzzer นะครับ พร้อมกับแจ้งเตือนมาใน Line นะครับ ว่าฝนตกแล้ว แล้วเมื่อฝนหยุดนะครับ LED กับ buzzer ก็จะดับไปนะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอโครงการเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ